วันนี้น้องๆ และป๊าป๊าพาทุกคนมากินตำนานบะหมี่เกี๊ยวรถเข็นใกล้กับ MRT วัดมังกรร้านที่อยู่คู่ถนนแปลงนามมายาวนานกว่า
เป็น
สามสิบ ปีแล้วร้านชื่อว่าบะหมี่เกี๊ยวเฮียเส็งร้านเขาจะเปิดบ่ายโมงนะคะ
ร้าน ร้าน
แต่แนะนำให้มารอเลยเพราะว่าแค่ชั่วโมงกว่าๆของก็หมดแล้ว อย่างวันที่น้องไปนะเกี๊ยวก็หมดจ้าอดกิน ที่เสียใจคือน้องไปอ่านมาว่าเกี๊ยวเขาดีมากๆ
ที่
แบบกุ้งเป็นกุ้งอ่ะทุกคนไม่เป็นไรบะหมี่แห้งของเฮียก็อร่อยมากๆเขาลวกเส้นเก่งค่ะ
แต่ เฮีย
ก็คือสุกกำลังพอดีก่อนจะคลุกด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำมันงาหอมๆเรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ด้านการลวกเส้นเลยแหละว่าครั้งหน้าเนี่ยน้องต้องกลับมาให้ได้เพื่อที่จะมาลองเกี๊ยวกุ้งสำหรับวันนี้น้องกับป๊าป๊าก็กินเป็นบะหมี่แห้ง
เรียก คิด กุ้ง
top ด้วยเนื้อปูแล้วก็หมูแดงที่จะโรยด้วยของโปรดตลอดกาลอย่างกากหมูปูของเฮียเนี่ยอร่อยแล้วก็หวานมากเลยค่ะ
ก่อน เนื้อ
ส่วนหมูแดงก็ย่างมาหอมๆได้ว่าป๊าป๊า
เรียก
enjoy eating สุดๆส่วนหมูแดงเนี่ยเขาจะหั่นมาบางๆ
สุด
แต่หอมกลิ่นถ่านหมูเนี่ยก็ทีเด็ดให้มาแบบแ
กาก